มาให้เรื่องหมอปลาเนี่ยเดี๋ยวผมหมอปลากลับเนี่ยต้องเสียค่าทนายความเป็นล้านๆ อีดอกแล้วกูถามมึงกลับถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับครอบครัวมึงอ่ะไม่เกินอาทิตย์หน้าผมจะลงไปถามเจ้าของคลิปเสียงเนี่ยเดี๋ยววันที่กูไปกูจะโทรนัดมึงก่อนด้วยหวังว่ามึงรอต้อนรับกูนะ คำเตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่าสิบแปดให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชานบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแก้การนำเสนอให้คนที่มีฟาร์มตกทุกข์ได้ยากได้รูดเท่าเหล่เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้องเล่าฟังนะอีดูออกมึงเข้าใจว่าคำว่าอีดูออกนะที่ผมจะต้องมาพูดอ่ะผมจะเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนว่ามันมีเคสเคสหนึ่งครับเกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางเคสนี้มีเรื่องอยู่ว่าแก๊งเงินกู้แก๊งเงินกู้นอกระบบไปข่มขืนลูกสาวอายุสิบสี่ซึ่งเขาเนี่ยเดือดร้อนเขาก็ inbox มาหาผมนะเขาก็ inbox มาผมเนี่ยเมื่อคืนนี้พอ inbox มาหาผมเมื่อคืนนี้ผมก็ได้โทรประสานงานกับเขาว่ามันเป็นยังไงเขาก็เล่าเรื่องราวเบื้องต้นให้ผมฟังว่าลูกสาวเขาอายุสิบสี่เนี่ยถูกแก๊งเงินกู้เนี่ยข่มขืนนะเหมือนเป็นการล่อลวงไปข่มขืนที่โรงแรมหรือรีสอร์ทหนึ่งนะครับเขาก็ไปแจ้งความปรากฏว่าตำรวจชุดแรกบอกว่าเรื่องนี้ก็มีการปัดให้ไปแจ้งความอีกที่หนึ่งซึ่งอ้างว่าเด็กเนี่ยอายุยังไม่ถึงสิบห้าปีต้องไปแจ้งอีกที่หนึ่งนี่คือสิ่งที่ครอบครัวเนี้ยเขา inbox มาหาผมผมก็เลยโทรประสานงานกับนักข่าวไม่ว่าจะเป็นช่องแปด ช่องไทยรัฐทีวีและช่องอมรินทร์ทีวีส่งเรื่องราวไปให้นักข่าวนะฮะแต่ทีเนี้ยประเด็นมีว่าเมื่อเราส่งเขา inbox มาหาผมเมื่อเราส่งเรื่องราวให้นักข่าวแล้วเนี่ย มันก็มีผัวเมียคู่หนึ่งเอาง่ายผัวเมียคู่หนึ่งออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผมต่างๆนานาถ้าอยากรู้ว่าเขาวิพากษ์วิจารณ์อะไรผมฟังคลิปเสียงนี้ฟังคลิปเสียงอันนี้นะฮะแล้วผมจะบอกว่าผมเป็นคนยังไงเรามาฟังคลิปเสียงนี้นะฮะคลิปเสียงที่ทางนั้นเขาส่งมาให้ผม
เจ้าเจ้าบัดเดี๋ยวนี้เนาะ อู้กับอ้ายตำรวจนั่นล่ะเปิ้นว่าแหมผูกนี่เออผูกนี่เปิ้นถ้าเปิ้นทำอันนั้นพร้อมล่ะเปิ้นเปิ้นจะเอาน้องไปแจ้งตีจังหวัดเลยเจ้า
กันนะนะผมต้องเอาคนอื่นมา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 วุ่นวายก่อนได้ครับเป็นอย่างนั้นนะ
เจ้า อ๋อเพราะว่าพอดีเฮาอันน้องขอความยุติธรรมมาได้เจ้านี่นะ
มันมันมันบัจใจถ้าอย่างนี้นะเจ้ผมผมพูดตรงๆนะตอนเนี้ยจริงๆแล้วขอให้เป็นหน้าที่ตำรวจไปก่อนคนอื่นต้องมายุ่งเชื่อกะมันเป็นเรื่องที่จะได้อะ
อ่า เจ้า
เขาเอาตำรวจมาก่อนจะดีที่สุดเขามันต้องไปผ่านคนคนนั้นคนนั่นเตือตามหลักความจริงนะเขาดูเป็นก่อนนะ จริงๆแล้วอ่ะมัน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 ดูแล้วมันมัน มันต้องถามตำรวจเป็นก่อนถ้าจะดีนะนี่ผมพูดไปกลางนะมันจะ
เจ้า เจ้าเจ้า
ไปให้ไปได้นะถ้าเอานี่มาปุ๊บมันไอ้อย่างตำรวจมันได้จงได้แจ้งไอ้อย่างน้องเอาไอ้อย่างวุ่นวายเนี่ย
เจ้า เจ้า
มันจะข้ามเปิ้นไปเชื่อผมกับต้องมาอันนี้คือตำรวจ
เจ้า
เปิ้นไปด้านนี้กันก่อนดีดีกา
เจ้า
เออมันข้ามผมว่า
อ่าอ่า
เออจริงๆแล้วมันมัน มันมันมันข้ามเปิ้นไปน้อยผมว่าผมรู้สึกผมมันมันมันต้องผ่านตำรวจเพื่อเปิ้นไปรู้เพื่ออย่างนั้นไอ้ก่อนมีการดีก็
เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า เจ้า
จะรวบเอาคนกลางมาโวยวายอย่างบ่ฮู้กันนี่มันรู้มันบ่ใจนะ
เจ้า
อันนี้อันนี้ผมอู้ด้วยความหวังดีนะ
เจ้าเจ้า
เออเขา มันมันมันผมอู้ด้วยความเจว่ามันจะว่านี่นะอู้อู้ด้วยความหวังดีว่าอย่างน้อยขอให้ผ่านตำรวจเป็นป้าไปนี่เรียบร้อยก่อนดูมันแบบคืบหน้าอย่างไรเขาเอาคนอื่นมาอย่างกี้อีอันนี้ผมคือเกียรติเป็นนะครับ
เมื่อวานนี้เจอแล้ว
เจ้าเจ้า
ถูกต้องอันนี้นี่ตามความจริงนะที่
เจ้า
เขาเขาอู้ผมอู้เป็นกลางนะ
เจ้า
ผมว่าไฟไฟใดว่าอู้อย่างไรเขาต้องให้เกียรติตั้งตำรวจเป็นก่อน
เจ้า
พวกคุณติดต่อตำรวจมาก่อน
เจ้า
ท่านเขามีตำรวจไปเนี่ยอย่างท่านไปติดต่อหมอป่าไปเลยกะถูกก่อนเป็นว่าที่นี่ใช้เขาอย่างเงี้ยจีใด
เจ้า เจ้า อ่าเพราะว่าตะกี้ติเออตะกี้นี่
อย่าไปเชื่อไขเชื่อตำรวจไปก่อนประเดี๋ยวเนี่ยผมพูดซื่อๆนะผมจะว่าผู้คนไปข้ามข้ามอย่างเปิ้ลนี่เนี่ย
ไปเจอมาแล้ว
เจ้าเจ้า
มันไปข้ามเปิ้ลน่ะเอาอย่างมานี่อย่างว่าผมไปไปหมดนี่นะ
เพราะว่าตะกี้ตีน้องลูกบ้านไอ้นี่ไปเนาะน้องก็ไปแล้วก็ปะจับปะปะใส่เปิ่นพอดีอะน้องก็เลยถามเปิ่นเปิ่นว่าเปิ่นก็บอกคือน้องเนาะว่าอันเนี้ยที่ไปดูดูหลักฐานมาเนี่ยมันว่ามันเหมือนเด็กมันสมยอมมันว่าใส่อี้ให้น้องเลยเออแล้วน้องก็เลยว่า
อ่า อ่า อ่าครับ ใช่ อันนี้นะตรงตรงตรงนะ
เออสมยอมเนี่ยนี่น้องก็โมโหเนาะแต่แต่กับน้องก็ต้องการความยุติธรรมเหมือนกันว่าน้องเป็นหนี้เปิ่นน่ะถูกแต่น้องก็โอนตังค์ให้เปิ่นตลอดเปิ่นบ่น่าจะมาหลอกลวงลูกน้องอย่างอี้เนี่ย
ที่นะที่ห้องว่าตามหลักฐานตำรวจเปิดแนะนำเขาถูกต้องเลือกเจ๊อย่าไปฆ่าเปิ้นมาได้
เออ เจ้า เจ้าแล้วเปิ่นเปิ่นเออแล้วแล้ว
เขาไม่ได้ข้าม
เจ๊
เปิ่นต้าน้องนะ
เออ
ใครกับประเดี๋ยวนี้คืออู้ผมอู้ผมอู้เข้าข้างผมผมเป็นห้องพี่นะผม
ตำรวจน่ะ
เจ้าเจ้า
คือ คือว่าเขาคือตำรวจเปิ่นดำเนินการไปก่อนไอ้เสื้อเหลืองเนี่ย
เจ้าเจ้าไอ้เพราะว่าน้องก็อู้กับเปิ่นมาละเจ้าเรียบร้อยกันหมดเรื่องแล้วเจ้าเปิ่นว่าถ้ามาได้ความยุติธรรม
เออ ปีไปต้องไปเอาคนไหนคนไทยมองปูมองปลาไทยผมต้องมาเตื้อ
อ่า อ่า
มันมันบัดใจเข้าใจก็
อ่า
แล้วดูในผมผมอู้ตรงๆนะตามรูปเนี่ย ที่มันมีที่ไหนห้อง ยี่นะเขาต้อง เรื่องไข่มากเตื้อ เอาเขาเขาเขาให้คนอื่นมามันเหมือนข้ามหน้าข้ามตาเปิ้นแต่ก็ถูกก็
เจ้า
ตามแล้วความจริงนี่ผมผมอู้ที่ติดเตือนสักที่นะถ้าปิ่นเจอผมก็แล้วไป
เจ้า เจ้าเจือน่ะเจ้าอ่า
ผมอู้เพราะว่า เออเขาต้องคือเปิ่นไปแจ้งความที่ไหนลำปางกันอย่างเดินเดินไปก่อน อันนี้อย่างโง่จะเราเอาของไขมานี่แจ้งความเปิ่นอันเปิ่นยิงตำรวจไว้ที่หยังถูกก็เออ
เจ้า
ยังเขาตอบเราไปก่อน
ถามมาสิว่า
เกี่ยวกับข้ามหน้าข้ามตาเปิ่นอย่างผมเนี่ย
ก็อยากรู้ว่าก่อนเสื้อเหลือง ก่อนตำรวจเสื้อเหลืองว่าทำไมเขาทำอย่างอี้
ปีมาอู้ผมแล้วเอาไอ้ไข่โค้งมาว่า ไว้อะมันมั่นใจ
เป็นบอกคนแรกอ่ะ
เจ้าเจ้า
แต่มันมันเรื่องแค่เนี้ยและอีกอย่างหนึ่งตำรวจมันก็ถูกนะ
เจ้า
แค่นั้น
เออคนคนคนที่ฮับ
คือ คือว่าอย่างไรอะ
เออคนที่ฮับแจ้งน่ะเดี๋ยวเนี่ยเปิ้นบอกข้างน้องว่าบ่เดี๋ยวเนี่ยเปิ้นจะโอนไปให้อ้ายเสื้อเหลืองละแล้วแต่อ้ายเสื้อเหลืองเปิ้นจัดการเพราะว่าเปิ้นเออเปิ้นบ่ยอม
เออนั่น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 น่ะครับลอง
เปิ้นบ่ยอมฮับแจ้งน้องแล้ว
ตำรวจเสื้อเหลืองน่ะดีที่สุดเดี๋ยวถ้าพี่ไปเอาคนอื่นมามันจะวุ่นวายเนี่ยเข้าใจไหมครับมันแจ้งความก่อนได้แจ้งลงทึกกับวันตีลำพูงลำปังห้องอย่างกันมานี่เนี่ยมัน
เออแล้วเป็นคำพูดเดียวกับคนร้าย
อ่า
คือมันมันมันจำได้
เจ้า
มันเขาต้องพาตำรวจไปก่อน ไอ้งูนั่นน่ะมันไขไขเขาใครต้องการข่าวเข้าใจว่าแล้วเป็นข่าวเป็นข่าวมามันมันจะแบบง่ายๆนะเจ้ผมพูดให้ฟังวันหน้านี่ถ้าเป็นเรื่องขึ้นศาลมานะเจ้จะ
เจ้า
มีตังขึ้นไปศาลก็สี่ห้ารอบเนี่ยแต่ว่าหน้าตำรวจเขาก็ละเจ้แล้ว คือขึ้นศาลขนาดนั้นนะเจ้
เจ้า
เพราะว่ามันจะไปครั้งเดียวจบนะเขาบอกอู้ซื่อๆ เนี่ยเขาเขาต้องเขาต้องเขาต้องอู้กับตำรวจคือดีเนี่ยคนเสื้อเหลืองมาก่อน
เจ้า
ก่อนที่จะเอาคนอื่นมา จะบอกผมโง่บอกนะแล้วอย่างนอกผมมือสื่อจะดูวิดีโอตำรวจเปิดโกถูก อ่าอ่าเนี่ยเดี๋ยวไปจะไปฆ่าเปิด
น้องเออเอาเอาตามติมอันตำรวจเสื้อเหลืองเปิ้นว่าก่อนดีกว่านะน้องเนาะ
จ้าจ้า
เจ้าเจ้า
เขาเขาไปข้ามเปิ้นเตี่ย
เจ้า
เออบางว่าเดี๋ยวเขาจะเสียเปรียบเพราะว่าถ้า หมอปลาน่ะเปิ้นไปเจตำรวจเนาะ เออตำรวจไปจัดการไปก่อนถ้ามันไหวถ้าหมอปลาถ้าตำรวจมันบัดคืบบ่เข้าหน้าบ่คืบค้านอย่างใด
เจ้า เจ้าเจ้า
ภายในเดือนนี้เขาก็ว่ากันทำกรรมว่าน้องจะเอาไผมาอย่างใดก็แล้วแต่น้อง
เจ้า
อันนี้อันนี้ปีพูดด้วยความหวังดีนะเพราะว่า
เจ้าเจ้า
ถ้าเกิดน้องเอาไผมุ่งมาวุ่นวายเนี่ยตำรวจประจำบานี่เฮาละ
เจ้าเจ้า
จะไปยุ่งละเออถ้าเฮาได้สักอย่าง
เจ้า เจ้า
หมอปลาเปิ่นไปจะนักเลงจะมาเฟียที่ไหนแล้วมาคูบ่เนาะมาคูเขาเขาจะไม่กลัวอย่างเงี้ย
เจ้า
เออเฮาเฮาเอาตำรวจว่าก่อนเถอะดีกว่าถ้า
เจ้าเจ้า
ถ้าเกิดตำรวจพอมันจะเป็นอย่างไรคืบหน้าอย่างไรน้องเนาะ เออดีกว่าลอง เอาเอาน้องเอาน้องตัดสินใจทำกรรมเลยความจริงแหละจริงๆแหละกับปีกอะเคารพการตัดสินใจของน้องอยู่
เจ้า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ้ายเปิดก็คงเป็นห่วงแหละเพราะว่ามันจะวุ่นวายมันมันจะเสียรูปคดีแน่นอน
เจ้าเจ้า เจ้าอันนี้เข้าใจ
พอแต่เขาได้แจ้งความก็เปิดไว้แล้วล่ะมันก็ตำรวจอ่ะ
เจ้าเจ้า เจ้าเพราะว่าเห็นเห็นผู้เปิ้นจะดำเนินการเนื้อเจ้า
อืมจะละจะละก็รอก็เปิดดำเนินก่อน
อ่าอ่า เจ้าเจ้า
ถ้าเปิดว่าเออบ่คืบหน้าไปยังไงน้องก็ว่ากันทำกรรมเนาะ
เจ้าเจ้าค่ะโอเคค่ะ
แกเป็นห่วงเนาะน้องเนาะตามนี้เนาะ
เจ้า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 ขอบคุณค่ะ
เจ้าเจ้า
เจ้าสวัสดีค่ะ
เจ้า
ฟังคลิปเสียงเนี่ยอาจจะเป็นภาษาเหนือ แต่สรุปใจความเขาเขาพูดไปดีครับ เขาบอกว่าเราเนี่ยผมเนี่ยจะข้ามหน้าข้ามตาตำรวจทำไมเขาบอกทางญาติทางแม่ผู้เสียหายว่าว่าจะข้ามหน้าข้ามตำรวจทำไม เราก็บอกแล้วว่า เรื่องนี้เขาไปแจ้งความแล้ว แต่เขาปัดกันไป เราไม่ได้ข้ามหน้าข้ามตา และเขาบอกว่า เออมาให้เรื่องหมอปลาเนี่ยเดี๋ยวผมหมอปลากลับเนี่ยต้องเสียค่าทนายความเป็นล้านๆอีดอก มึงเคยเสียให้กูเหรอฮะมึงสองตัวเคยเสียตังค์ให้กูเหรอถึงรู้อ่ะกูจะบอกให้มึงนะอีดอกมึงฟังกูนะอีดอกกูออกไปช่วยเหลือคนที่มีทนายฟาร์มเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทนายเกิดผลพี่เกิดผลเนี่ยทนายไพศาล ทนายโนบิทุกคนฟรีย้ำทุกคนช่วยเหลือคนให้กูฟรีเพราะคนเหล่านี้เดือดร้อนมึงลองไปหาตัวมาดิอีหาลากว่าเคสไหนที่เราทิ้งและต้องเสียค่าทนายความเป็นล้านเราไม่เคยทิ้งแม้สักเรื่องเพราะเรื่องนี้เรารับไม่ได้แล้วกูถามมึงกลับถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับครอบครัวมึงอ่ะแล้วมึงจะไปแจ้งความและเขาบ่ายเบี่ยงน่ะให้มึงทำยังไงมึงจะนั่งเอาพัดลมเป่าหอยมึงเหรอนะแล้วมึงอยู่สุขสบายใจเหรอพอเขามาร้องเรียนกูก็หาว่ากูนู่นนี่นั่นมั่งข้ามหน้าข้ามตาเขาไม่ได้ข้ามหน้าข้ามตากูถามว่าทุกวันเนี้ยถ้าไม่มีสื่อเนี่ยเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันโดนผู้มีอิทธิพลเนี่ยยัดเงินเนี่ยกูไม่ได้พูดว่ายัดให้ใครเนี่ยกูเห็นเงียบเชียบมึงเป่าซาพอมันมีสื่อขนาดไม่มีสื่อบางเรื่องอ่ะก็ยังเงียบมึงคิดดูและที่มึงมึงพูดนะมึงเคยมาสัมผัสตัวกูไหมอะฮะเพราะทุกวันเนี้ยคนที่เขาร้องเรียนสื่อเนี่ยมาเนี่ยกูบอกเลยเขาไม่รับความเป็นธรรมเพราะเขาเจอผู้มีเงินผู้มีอิทธิพลมึงเข้าใจไหมแล้วมึงบอกว่าหลังจากกูกลับต้องเสียค่าขึ้นศาลเป็นล้านล้านหัวมึงหัวล้านเลยอีดอกอีหาล่าแม่งรู้ดีกับชิบหายเลยคือผมอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นว่าเคสเนี้ยมันเป็นอย่างไรผมถามว่าถ้าลูกหลานเราเนี่ยหรือพี่น้องเราเนี่ยแม่งเจอพวกนี้มาข่มขืนนะแล้วมันสร้างตาบาปไว้อะคุณจะนิ่งนอนดูดายเหรอเขาคือผู้เสียหายเขาก็ต้องออกมาปกป้องเพราะเขาไปมาแล้วต่างคนต่างโยนเข้าใจยังจะให้นั่งเงียบมันเป่าสากเดี๋ยวไม่เกินอาทิตย์หน้าผมจะลงไปถามเจ้าของคลิปเสียงเนี่ย ว่ามึงรู้จักกูขนาดไหนไม่เกินอาทิตย์หน้าผมลงแน่เพราะจะไปติดตามคดีนี้ด้วยพร้อมกับทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ค่าทนายฟาร์ม เราช่วยเหลือครับ เราช่วยเหลือครับทุกเคสที่เราลงช่วยเหลือเราไม่เคยรับตังค์ใครนะ จำไว้นะกูฝากไว้หวังว่าเดี๋ยววันที่กูไป กูจะโทรนัดมึงก่อนด้วย ว่ามึงรู้กูขนาดไหนแล้วนะ และทุกวันนี้มึงก็เห็นอยู่ว่าเราเป็นไงคนรวยใช้ กฎอีกกฎหนึ่งคนจนอีกกฎกฎหนึ่งกฎอะไรไม่รู้คิดเอาเอง ถ้าไม่มีสื่อก็ไม่รู้ว่าวันนี้สังคมไทยมันจะเป็นอย่างไรคนจน ก็โดนรังแกต่อไปแบบนี้เหรอจะจนหรือจะรวยก็แดกข้าวแค่อิ่มแค่นั้นแหละไม่มีใครหรอกแดกแล้วไม่รู้จะอิ่มก็แดกข้าวแค่อิ่มและก็ต้องอึกอันธรรมดาเจอกูแน่หวังว่ามึงรอต้อนรับกูนะ